เอาละครับในเกมของ Zone four Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเนาะ Zone four Extreme นะครับ Blessing of the Dark Sister นะครับพรจากนักบวชแห่งเงามืดเนาะเป็น ง่ายเป็นชุดแฟชั่นเป็นชุดแฟชั่นนะครับ ก็เป็นระยะโปรโมชั่นก็คือตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบสี่นั่นเองนะครับ โดยการเติมเงิน คิว อาร์ Code ในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้า ก็เหมือนรอบก่อนหน้านะครับ แต่รอบนี้ไม่มี status เนาะ เป็นชุดแฟร์อย่างเดียวเลย ไม่มี status นะครับ no status นะ no status นะครับ ถ้าถามผมว่าสวยไหมก็ ผมว่า น่าจะใกล้ธีมฮาโลวีนแล้วแหละ ก็เลยแบบมีชุดแบบ ธีมผีๆมาให้เนาะเผื่อได้ไปจัด อ่าผมว่าน่าสนใจครับ น่าสนใจอยู่ อ่ะ ก็ประมาณนี้ก็จะได้ชุด เป็นชุดซิสเตอร์เนาะถ้าเป็นตัวผู้หญิงนะครับ ส่วนตัวละครผู้ชายก็จะเป็นชุดบาทหลวงครับ ก็ นี่เลยเนาะ ได้หมดทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็ได้ไข่อบิชิโนบิมาเปิดด้วยเนาะ อันนี้ไข่ชีอบิชิโนบินี่ก็ ประมาณฟองละเจ็ดสิบเก้าแล้วถ้าแบบซื้อในเกมอะนะ โอ้ยของพวกนี้นะครับเลเวลสี่สิบห้าขึ้นไปค่อยจะใส่ได้นะครับ อ่ะผมจะมา อ่า ใส่ให้ดูแล้วกันนะครับไปะ อ่ะโดยการเติมเงินครับ ก็เหมือนรอบที่แล้วทุกรอบที่ผมบอกแล้วนะครับ ก็จะมีอย่าไปเติมสามร้อยนะ มันโปรโมชั่นอยู่ที่สองเก้าเก้านะครับ ใครที่ไปเติมสามร้อยคือไม่ได้นะครับ ต้อง แค่สองเก้าเก้านะครับ กดไป ก็กด ยอมรับเลยแค่นั้นครับปึ๊บ ต้องเป็นสองเก้าเก้านะครับอันนี้ย้ำว่าเป็นสองเก้าเก้านะ ถ้าเป็นสามร้อยไม่ได้นะครับ มันโปรโมชั่นอยู่ที่สองเก้าเก้าเติมมากกว่านั้นก็ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นโปรโมชั่นตามเป๊ะๆเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ เขียน คิว อาร์ code พร้อม Pay ไป ปึ๊บ เรียบร้อย นี่เลยก็จะได้ ชุดมาแล้วครับก็ไปดูตัวเกมนะทีนี้ อ่ะตอนนี้ก็กลับมาอยู่ตัวเกม Zone four Extreme ครับผม ก็ เมื่อกี้เราเติมมาเนาะก็จะได้ ไข่ชิโนบินะครับ แล้วก็นี่เลย นะเป็น ชุดนะครับแฟชั่นเนาะเราก็ได้ ดี อี นะครับ ดี อี สำคัญก็ได้ ดี อี ด้วยนะ นี่ไม่ได้รีนะครับ ดี อี ก็ ดีละประมาณนี้ ลองมาเปิดดู ถ้าไม่ได้ตัวละครหลักเดี๋ยวผมผมนั้น ผมว่าจะเปลี่ยนชุดนี้ออกด้วยแหละ ชุดที่ผมใส่อ่ะ เออมัน ต้องเข้ากับทีมเทศกาล โอ้โหหน้าอย่างนี้ไม่น่าได้ตัวหลัก เป็นนิกกี้ขอบคุณนะ ให้ผมได้เลยจูนะตัวได้ไหม น่าจะตัวผู้หญิงหมดเลย อันไม่ได้จูจูก็ไม่ได้อะ อืมได้วิว มากินขึ้นแล้ว เดี๋ยวนะมันได้เสื้อได้ไหมใช่เหรอ เสื้อเสื้อ น่าจะเป็นชุดเลยครับ เสื้อกับกางเกง เกงก็ดำเกิน คือไม่ได้ตัวแบบจะใส่เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยว นี่ก่อน รีของมา อยู่ไหนอะ สรุปต้อง เปลี่ยนแบบ เหมือนรู้อะเหมือนรู้ว่า <laughs> มันรู้ว่าจะมีอันนี้ ปึ๊บปึ๊บไอตัวรีด้วยโอ้โห มันรู้ว่าต้องเปลี่ยนนะผมอะ ตัวไม่ดีอย่างนี้แหละ อ่ะใส่ครับ ใส่แบบเดิมๆก่อนนะ นี่อยู่ฝั่งดีนะครับปึ๊บ มาดูมาดู เอามาดูกันก่อนนะผมหามุมแบบยืนได้กันนี่ ใส่ กดปึ๊บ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  ไม่เดี๋ยวถุงมือมันไม่เข้าปะถุงมือมันได้แค่ได้แค่ ประมาณส่วนมันได้ประมาณเนี้ย <laughs> เจ๊เท่อยู่นะเอาไปเล่น เออไปเล่นนะว่าเท่นะ เท่ไหมเดี๋ยวไปเปิดด้วย เปิดนี่ด้วยเออ ไอ อบิชิโนบิ ตัวนี้ก็เหมือนกำลังจะกลับมาตึ๊บอุ้ยได้แรงว่ะ ได้แรงมาหนึ่งอันแล้วไปดูราคาดิราคา ไอหนึ่งชิ้นนี้ก็ไม่แย่นะ โอ้เนาะวิทแต่ว่ามันต้องเป็นระดับรีเจนขึ้นครับก็จะอีได้ เพราะฉะนั้นก็ ไปขาย ประมาณชิ้นละ M อ่ะชิ้นละ M ประมาณสอง M ประมาณสอง M ชิ้นละประมาณสอง M ไม่ได้อยู่ สอง M ก็ตีประมาณตอนนี้ M ประมาณตียี่สิบป่ะสี่สิบบาท สี่สิบเออแล้วก็ได้ชุด มาเนาะประมาณนี้ครับ ผมลองจริงๆเนี่ยใส่แค่เนี้ย คือหลังมันก็จะเป็นออร่าประมาณนี้แหละ ก็ทับออร่าผมมันก็เท่ดีนะ หรือว่าทรงผมไม่หรอกทรงผมมัน เดี๋ยว อันนี้มันได้ผมเลยใช่ปะ แต่ถ้าเราไม่เอาทรงผมล่ะ ผม ผมว่างี้เท่กว่าวะ แล้วข้ามกระดูกได้ไง แล้วข้ามกระดูกได้ไงแล้วมือแบบปกติดูมือนี่ถุงมือปุ๊บ มือปุ๊บ เนตถือปืนด้วยจะเท่โคตรเท่อะ เอาเลยเท่จัด อันนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ใจให้ผมด้วยนะครับผมว่าหลังๆเริ่มมีแฟชั่นมาแล้วก็ดีใจด้วยนะ เออไม่ต้องมีของสเตตรง status เยอะเท่าไหร่ก็ <laughs> นั่นแหละเอาไว้ที่แต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบอยากได้คุ้มเนาะได้คุ้มก็ ก็รอแล้วกันผมว่ามันจะอยู่เวอร์ชันไปเรื่อยอะแต่ส่วนตัวผมมองว่านี่ก็ก็ก็ดีแล้วนะ มันสวยอยู่นะ แต่ ก็แรปเอาเองแล้วกันแบบ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นแหละเนี่ยผมว่าก็เท่ดีนะ เอาละครับเจอกันคลิปหน้าเป็นไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับผมไปแล้วครับ